องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมมอบชุดวอร์มและชุดแข่งขันให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
18 มีนาคมเวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์
เรา
นิติกาญจนา
จำนวน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
นะครับมา รับตั๋วฟรีฟรี
ร่วมมอบชุดวอร์มและชุดแข่งขันกีฬาให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
นะครับที่
39 ราชบุรีเกม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสินาถ รุ่งจรูญ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรี
ท่านนายกโอปอครับ นำทีมไปที่ฟุตซอลนะครับ
นางสาวพันวลัยโฉมยง ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรี ผู้ฝึกสอนนักกีฬาและนักกีฬาร่วมพิธีในครั้งนี้
เชิญครับ ฟุตซอลหญิงไปนะครับมวยสากลสมัครเล่นชายครับ
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดราชบุรีได้ดำเนินการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ขอเรียนตัวนะครับมวยสากลสมัครเล่นหญิงนะครับ
39 ราชบุรีเกม ระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคม จำนวน 36 ชนิดกีฬา มีนักกีฬาและผู้ฝึกสอนรวมทั้งสิ้น 522 คน โดยนักกีฬาที่เป็นตัวแทนของจังหวัดราชบุรี ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคต่างๆในการฝึกซ้อมและแข่งขัน แสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียง ความสามัคคี ความมีวินัย มีน้ำใจนักกีฬา
ครับเชิญลงเล่นนะครับ ชนิดกีฬาต่อไป
เพื่อให้นักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่เข้าร่วมการแข่งขัน มีขวัญและกำลังใจ จึงได้มีการมอบชุดวอร์ม ชุดแข่งขัน รวมทั้งให้โอวาทแก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอน
พวกเราเนี่ยกำลังจะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด นะครับวันนี้เป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสของ น้องๆหลานๆทุกคนนะครับที่เราจะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดของเรานะครับให้ทุกคนเนี่ยคิดนะครับว่าวันนี้ เราเนี่ยมีโอกาสแล้วนะครับลงสนามทุกครั้งขอให้ คิดอย่างเดียวว่าต้องชนะต้องชนะเราไม่แพ้ใครอยู่แล้ว นะครับมือเท่ากันเท้าเท่ากัน นะมีทุกอย่างเหมือนกันแต่ความสามารถเราเหนือกว่า นะครับห้ามท้อถอย นะครับฝากไว้นะครับทุกคนต้องไม่ท้อถอย นะกำลังใจเท่านั้นที่จะทำให้ชนะนะครับความสามารถ ลุงนะ ลุงคิดว่า หลานๆทุกคนมีความสามารถนะครับนะถ้าชนะนะจะให้ตั๋วฟรีดูฟุตบอลฟรีทั้งปีเลย นะครับ ใครได้เหรียญทองนะครับ มารับตั๋วปีฟรี นะครับ ที่ สนาม ของดราก้อนโซลาร์พาร์คราชบุรี FC นะครับ จะให้ตั๋วปีพวกเราฟรี นะครับ เราจะมาดูฟุตบอลฟรีนะครับ แล้วก็ให้ เสื้อแข่งด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจนะครับ เรามีเดิมพันหลายอย่าง เดิมพันอย่างแรกก็คือนะครับ ชื่อเสียงของจังหวัด นะครับ เราเป็นคนราชบุรีลูกนะครับ เราต้องสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดของเรานะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ตั้งใจนะครับ ขอบคุณนะครับ โชคดีทุกคนครับ